มาดูกิจกรรมเรื่องของยาที่หลายคนทราบข่าวกันมาแล้วนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเตรียมที่จะมีการเรื่องของปรับเปลี่ยนเรื่องของระบบระเบียบเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายยาให้กับคนไข้มีความคิดเห็นจากทางด้านของกรรมการชมรมเภสัชกรชุมชนจังหวัดสงขลาค่ะที่ออกมาระบุเรื่องของช่องโหว่ของร่างพระราชบัญญัติยาที่กำลังมีปัญหาอยู่ในขณะนี้นะคะว่าอาจจะส่งอันตรายต่อผู้บริโภคถึงขั้นเสียชีวิตได้และก็ระบุว่าพรบฉบับดังกล่าวยังไม่มีความชัดเจนทั้งเรื่องของการแบ่งขายยารวมไปถึงผู้สั่งจ่ายยารวมไปถึงผู้ผลิตว่าควรที่จะมีการพิจารณาเรื่องของพรบอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตค่ะ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะคะที่มีเครือข่ายวิชาชีพเภสัชกรจากทั่วประเทศค่ะได้มีการร่วมตัวกันแถลงข่าวเรื่องความเห็นแย้งต่อบางประเด็นของพระราชบัญญัติยาที่คาดว่าจะใช้แทนพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติยาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ณ สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งทำให้ต้องมีการแก้ไขในบางประเด็นเพื่อทำให้อยู่ในหลักสากลมากขึ้นนะคะโดยความเห็นของเภสัชกรจรัญวิทย์แซ่พัวกรรมการชมรมเภสัชกรชุมชนจังหวัดสงขลาค่ะเปิดเผยถึงสาเหตุของการออกมารวมตัวกันของเภสัชกรทั่วประเทศว่าการคัดค้านร่างพรบยาฉบับใหญ่ฉบับใหม่นะคะมีผลอยู่สามประการหนึ่งก็คือร่างพรบฉบับใหม่เปิดช่องให้มีการผสมยาขายยาโดยไร้การควบคุมสองก็คือทำให้คนหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยเสี่ยงและใช้ยาเกินความจำเป็นและสามก็คือเพื่อให้เป็นการรักษาผลประโยชน์ของประชาชนอีกทั้งในร่างพรบยาฉบับดังกล่าวค่ะยังขยายหรือว่าเพิ่มบทบาทการจ่ายยาการผลิตยาและก็แบ่งบรรจุยาให้กับทุกวิชาชีพด้านสุขภาพตั้งแต่แพทย์ทันตแพทย์เภสัชกรพยาบาลนักกายภาพบำบัดนักการแพทย์แผนไทยนายสัตวแพทย์รวมไปถึงผู้ประกอบโรคศิลปะอื่นๆอย่างกว้างขวาง ซึ่งหมายความว่าบุคลากรผู้ที่ไม่มีความรู้เรื่องของยาก็สามารถจ่ายยาให้กับผู้ป่วยได้ซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยเสี่ยงต่อการเสียชีวิตหากได้รับยาผิดประเภทที่ไม่ตรงกับโรคที่เป็นอยู่ในปัจจุบันขณะเดียวกันเภสัชกรเจริญวิทย์ก็ยังได้กล่าวถึงประเด็นเรื่องของหัวข้อการจ่ายยาค่ะว่ากระบวนการใช้ยาตามหลักสากลต้องมีผู้สั่งยาผู้ตรวจสอบยาสั่งแล้วก็การจ่ายยาก็คือเภสัชกรซึ่งเรียนเรื่องยามาโดยเฉพาะเพราะว่ายาทุกชนิดมีอันตรายที่ทำให้ถึงแก่ชีวิตได้หากมีการสั่งยาผิดพลาดที่จะเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยด้วยอาทิการสั่งยาที่ห้ามใช้ในคนท้องจ่ายยาตีกันเภสัชกรจะสามารถทักท้วงแล้วก็ขอให้แก้ยาตัวยาใหม่ที่ถูกต้องที่จะจ่ายให้กับผู้ป่วยแต่ร่างพรบฉบับใหม่ค่ะได้มีการแก้ไขให้ทุกวิชาชีพเนี่ยเฉพาะฉายาได้เองโดยไม่มีการตรวจสอบจากผู้รู้เรื่องยาซึ่งถ้าหากให้ยาผิดตัวหรือว่ายาเกินขนาดอาจจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ ขณะเดียวกันตัวแทนกรรมการชมรมเภสัชกรชุมชนจังหวัดสงขลาค่ะยังได้กล่าวถึงประเด็นว่าในส่วนของเรื่องการผสมยาซึ่งพรบปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ไม่อนุญาตให้มีการผสมยาแต่ร่างพรบยาตัวใหม่ค่ะกลับอนุญาตให้มีการนำยาที่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยาไว้แล้วเนี่ยสามารถมาผสมตามใหม่ได้โดยทุกวิชาชีพซึ่งมองว่าจะเป็นอันตรายอย่างมากเพราะว่ายาขออภัยค่ะเพราะบางสาขาเนี่ยไม่ได้เรียนเกี่ยวกับการผสมยามาโดยตรงและการผสมยาเองจะไม่สามารถควบคุมคุณภาพของตัวยาใหม่ได้เลยเช่นยาบางตัวเมื่อผสมเข้ากับยาอีกตัวจะทำให้เกิดผลข้างเคียงที่ไม่สามารถประเมินเรื่องของความเสียหายได้ สำหรับหัวข้อการแบ่งบรรจุยานั้นเนี่ยนะคะทางด้านของเภสัชเภสัชกรชุมชนของพื้นที่จังหวัดสงขลามองค่ะว่าเรื่องของการแบ่งบรรจุยาของร่างพยบได้อนุญาตให้นำยาที่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยาไว้แล้วเนี่ยสามารถแบ่งบรรจุได้โดยทุกวิชาชีพแต่พรบยาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ได้ระบุถึงการแบ่งบรรจุยาถือเป็นการผลิตซึ่งผู้ผลิตต้องมีความรู้เกี่ยวกับรูปแบบยาก่อนซึ่งคุณสมบัติของภาชนะบรรจุที่จะใช้ในการแบ่งบรรจุยาจะต้องมีการควบคุมสภาพแวดล้อมในการแบ่งบรรจุให้เหมาะสมเช่นเดียวขออภัยค่ะเช่นเดียวกันกับการผสมยาอาทิยาบางตัวจะไวต่อแสงมากเมื่อสัมผัสกับแสงก็จะเสื่อมคุณภาพเร็วมากโดยการแบ่งบรรจุยาเองนั้นจำเป็นที่จะต้องแกะบรรจุภัณฑ์เดิมซึ่งจะทำให้ยาเสื่อมคุณภาพเร็วขึ้นค่ะ ขณะเดียวกันในเรื่องของการควบคุมการโฆษณายาเดิมในพรบยาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ และฉบับแก้ไขเพิ่มเติมได้วางหลักเอาไว้ในมาตรา แปดสิบแปด วงเล็บ หก ที่ห้ามโฆษณาสรรพคุณยาอันตรายหรือยาควบคุมพิเศษแต่ร่างพรบยาฉบับใหม่ไม่ได้วางหลักไว้เช่นเดิมซึ่งจะทำให้สามารถโฆษณายาได้อย่างกว้างขวางรวมทั้งตัวยาที่ถูกบัญญัติเป็นยาที่จะต้องจ่ายตามใบสั่งและยาที่ต้องจ่ายโดยผู้ประกอบวิชาชีพเท่านั้นค่ะเดี๋ยวมีเสียงให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะคะที่พูดถึงร่างพรบที่พบว่ามีช่องโหว่อยู่เยอะมากค่ะที่จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขก่อนที่จะมีการประกาศใช้ซึ่งเป็นความเห็นจากกรรมการชมรมเภสัชกรชุมชนจังหวัดสงขลาค่ะ
เราคงจะเรียกร้องในประเด็นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดยาให้เป็นสากลนะครับ แล้วก็การที่จะไม่ยกเว้น ในเรื่องต่างๆที่จะ ก่อผลเสียให้กับผู้บริโภคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ไปยกเว้นเรื่องของการผสมยาในลักษณะอย่างนี้ ซึ่งจริงๆแล้วหาก เป็นในแนวทางที่ดีนะครับ ถามว่ามันจะมีลักษณะการผสมบางอย่าง ซึ่งในโรงพยาบาลเรียกว่าการผสมทางหัตถการ เป็นการผสมเล็กๆน้อยๆ เพื่อใช้กับคนไข้โดยตรง การเขียนเนี่ยควรจะเขียนให้รัดกุม ซึ่งถ้าจะยกเว้นตรงนั้นเนี่ยควรจะยกเว้นเป็นอาจจะไปออกเป็นกฎกระทรวงหรืออะไรต่างๆ ซึ่งไม่ใช่เป็นการมายกเว้นในกฎหมายแม่ เป็นการยกเว้นทั่วไป แล้วค่อยไปออกกฎกระทรวง ซึ่งมา ไอ้บังคับทีหลัง มันจะเกิดลักษณะที่จะบังคับไม่ได้ เพราะว่าหลายคนก็จะมามาอ้างกฎหมายแม่ เพื่อปกป้องส่วนที่ตัวเองได้รับการยกเว้นเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะไปออกเรื่องของการยกเว้นให้มีการผสมอะไรลักษณะอย่างนั้นจริงๆเนี่ยควรจะไปออกในกฎหมายลูกมากกว่า นะครับ ไม่ควรจะมายกเว้นไว้ในกฎหมายแม่ เพราะฉะนั้นเอ่อเราคงไม่อยากให้เกิดภาพตรงนี้ขึ้นมา เนื่องจาก กฎหมายมันมีการพัฒนามาตลอดแล้ว เอ่อสองเอ่อสองเอ่อไม่ว่าจะเป็น สองพันห้าร้อยสิบ กฎหมายปัจจุบันที่เราใช้อยู่ ก็ไม่ได้ยกเว้นตรงนี้ไว้ เอ่อซึ่งก็คือก็คงต้องถามเหตุผลว่าทำไมถึงอยากจะยกเว้นตรงนี้ขึ้นมานะครับ นะฮะเพื่อเพื่อให้ผู้บริโภคเสี่ยงกับอันตรายหรือเปล่า นะครับ
นี่เป็นความคิดเห็นจากคุณหมอนะคะซึ่งเป็นเภสัชกรที่จ่ายยาให้กับผู้ป่วยโดยตรงค่ะ และก็ยังบอกอีกว่าร่างพรบฉบับดังกล่าวนะคะ ถ้าหากผ่านการลงราชกิจจานุเบกษาค่ะ โดยที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขจากความคิดเห็นของเภสัชกรที่มีความรอบรู้เรื่องของยาซะก่อนนะคะ เภสัชกรเหล่านี้มองค่ะว่าจะถือเป็นการละเลยมิติการคุ้มครองต่อผู้บริโภคที่เน้นขายยาหรือว่าสั่งยาโดยไม่มีกลไกการควบคุมตรวจเป็นการถอยหลังลงคลอง แล้วก็จะขัดกับหลักการคุ้มครองผู้บริโภคที่เขียนเอาไว้ในหลักการเรื่องนี้อย่างสิ้นเชิงค่ะ เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันต่อนะคะว่าพรบฉบับดังกล่าวก่อนที่จะมีการประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาจะมีการแก้ไขเกี่ยวกับข้อทักท้วงเหล่านี้หรือไม่ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ เพราะถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวและก็เป็นภัยต่อทุกคน ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าคนเราทุกคนเมื่อป่วยก็จะต้องทานยา ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวที่คุณเองก็จะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะร่วมกันตรวจสอบ แล้วก็หาแนวทางในการที่จะแก้ไขและก็รับมือกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ